ตุ้มจะไปนั่งทำอยู่เฉยๆโดยไม่พูดอะไรมันก็ไม่ได้เนาะสาวตุ้มก็ต้องเว้าเนาะ ยายเล็กก็บอกว่าฟังอยู่เด้อฟังอยู่เด้อว่าซั่นอ้าวฟังฟังฟัง สาวตุ้มก็สิเว้าสู่ฟัง บอกว่าจบจักเทียดอกเรียงไปหาหมอหั่น หมอก็จกเนาะจกลงไปกระโม่มพุ่นเนาะ เฮ้ย จังไดจังจกลงไปกระโม่มจก จกเบิ่งท้องเบิ่งไส้เบิ่งตับเบิ่งไตนี่ล่ะหันใจยาวๆหันใจเข้าลึกๆหันใจออกยาวๆว่าซั่นเธอว่า โอ้ตับไตไส้พุงมันหันบ่หนีเนาะเพิ่นว่า ไตเจ้าก็ดีตับเจ้าก็ดีลำไส้เจ้าก็ดีว่าซั่น อันมันใกล้สิฮอดเวลาไปตรวจมะเร็งลำไส้แล้วเด้อมาดามว่าซั่นโอ้มันสิไปไวแท้เพิ่นคือว่า10 ปีพุ่นว่าซั่น เพิ่นก็เลยไปสอบเบิ่งประวัติหมอผู้นี้เพิ่นปัวสาวตุ้มเพิ่นเป็นหมอประจำตัวสาวตุ้มมาตั้งแต่สาวตุ้มเหยียบตีนเข้ามาประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ่นเนาะ เพราะฉะนั้นสาวตุ้มสิตดสิเอี่ยมสิไอสิเจ็บท้องสิเป็นไข้สิขี้แก่นขี้แล้วเพิ่นก็ฮู้เบิดเนาะ ว่าซั่นเอออีเหลืออีกอยู่จังไปเฮ็ดอีกว่าซั่นเดี๋ยวฉันสิส่งโตไปดอกว่าซั่น ก็ว่าจั่งซั่นแน่ดอกสิให้สาวตุ้มไปตรวจมะเร็ง ลำไส้มันก็ต้องเอากล้องแย่เข้าทางดากอีกเนาะ การเอากล้องแย่เข้าทางดากนี่เราต้องเอาขี้เฮามันต้องออกจากลำไส้ลำพุงเบิดเด้ เราต้องกินยาถ่ายเป็นเวลา2 มื้อ 3 มื้อพุ่นเด้กว่าสิได้ไปหาหมอได้อาหารก็ต้องงดอาหารจังซี่จังซั่นเนาะ เพื่อที่จะให้ลำไส้มันสะอาดที่สุดเนาะ โอ้ยคนทำงานมันมาสิไปเฮ็ดได้ฮะนี่แต่กี้มัน ทำงานมันเอาวันหยุดไปมัน สิมาล้างท้องล้างไส้ทัน ก็เลยเออดีไปว่าซั่น ว่าซั่นดอกบาดนี้เพิ่นก็ตรวจหัวใจตรวจ ตับตรวจปอดตรวจหันใจตรวจ ปอด สาวตุ้มก็บ่ได้สูบฝิ่นกินยาเนาะ ตรวจอัน กระเพาะตรวจไตเนาะแต่ว่าสาวตุ้มก็กินยานี่ล่ะยาความดันยา โรค ประจำตัวนี่ล่ะ สวัสดีป้าควรว่าซั่นเอานางงามเจ้าบ่ทันได้ไปขับรถเจ้าบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานติเจ้ามาจอบสาวตุ้มอีกติ นี่เด้ดอกงามๆมัน เจ้าต้องระวังดูแลตัวเองเด้อจะทำงานเจ้าจะมาสอยนำหมู่ได้มันสิเพสิพังได้เวียกเจ้านั่น สิสะมื่นขลาดตั้งเด้ สาวตุ้มเป็นห่วงเมียเจ้าแล้วสิได้ผัวใหม่บ่แม่นหยังดอก <laughs> เมียได้ผัวใหม่เงินผัวถิ่มไปให้อีกเว้ยผัวใหม่น่ะมาเสวยสุขอย่างเดียวเด้หน้างาม บ่ตายพิการเขาก็บ่เอาเด้ ทางบ้านสาวตุ้มมันขับรถ10 ล้อเนาะ ขับแล้วขับไปตำกันบัดนี้ ไปตำแล้วแล้วล่ะพิการแล้วยังบ่ได้ เมียเราบ่เอาเลยเด้แล้วว่าเอามาหยังเป็นภาระขนาดได้ลูกนำกันสามคน เอามาหยังเป็นภาระสิมาจมขี้จมเยี่ยวอยู่หั่น เวียกเจ้าของก็พอแฮงแล้วว่าซั่น แล้วเศษหัวพ่อตู้นั่น พุ้นน่ะ ไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เขาพุ้นน่ะ บ้านพ่อบ้านแม่กับพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ น้องนุ่งก็ปันมูลปังมันให้ฟัง มาฟังเจ้าฝอยว่าซั่น เออ อย่าสมาบอกว่ามาฟังเจ้าจ่มเด้ สาวตุ้มด่าเจ้าเด้ มาฟังสาวตุ้มฝอย เออ สาวตุ้มว่าสู่ฟังเนาะ ไปอยู่บ้านนำพ่อนำแม่ก็ พ่อแม่ก็ปันไฮ่ปันนาให้น้องนุ่งเบิดแล้วเนาะ ปันให้ลาวนำนั่นล่ะ ปันให้พ่อปองนำ แต่ว่าลาวก็สิมาอยู่นำเมียลาว บัดแต่เมียลาวก็ขายไฮ่ขายนาลาวมาเนาะ หลบไปแหละพี่น้องก็บ่ฮักบ่แพงแล้ว เพราะว่ามูลมังเพิ่นปันให้แล้ว แม่ก็เฒ่าสะเลแก่สะลา <laughs> หัวขวัญสาวตุ้ม เออ อย่าสมาว่าสาวตุ้มจ่ม มันบ่ถืกคาบได้ว่าแนวนั้น บ่ถูกต้องนะ <laughs> เพื่อนเขาหลายเขาก็จ่มคือกันน่ะล่ะ คันสิว่าจ่มนั่น ก็เว้าสไตล์ไผสไตล์มันนี่ล่ะ นางงามก็ได้ แต่เจ้าทำงานเจ้าก็ยังร้องเพลงเด้ ลาวก็เมืออยู่บ้านก็ โอ้ย พี่น้องป้องปายก็บ่ฮักบ่แพงเนาะ มูลมังสังขยาก็บ่มี ตั้งแต่ทำงานได้ก็อยู่นำเมียเบิด ไฮ่นาสาโท เฮือนซานบ้านซองก็มาสร้าง สาวตุ้มน่ารักว่าซั่น อุ้ย ขอบคุณนางงาม เจ้าก็จะแม่นเว้าคักเนาะ ข้อยละมักคนคือเจ้าเนี่ย <laughs> อีสาวตุ้มละมักคนคือนางงามนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ บ่มันสิได้ใจกันนี่นะ เอ้ยเนาะ ก็อยากดูแลแล้ว ให้มากกว่านี้เหลือเกิน ตัวนางงามเจ้าก็ได้ คนเฮานี่มักกันมันก็สิมักหม่องจั่งซี้ล่ะ อันว่างามซื่อๆ นี่ก็มักความงาม พอได้เป็นเจ้าของแล้วนี่ เว้ย ตดเหม็นจังหยัง <laughs> สาวตุ้มสิว่าสู่ฟังเด้อ ซุมเพิ่นเป็น